โอ๊ย จะทุ่มหนึ่งแล้วคุณย่ายังไม่ลงมาอีก
คือผมมีข่าวที่ไม่ค่อยจะดีนักมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบครับ คือคุณย่าท่าน
คุณย่า คุณย่าตายแล้ว ในที่สุดบ้านหลังนี้ก็ไม่มีอีแก่นั่นอีกแล้ว
ฉันแค่ท้องเสีย เธอพูดอะไรนะสมหญิง
อ๋อ คือ อีแก่ข้างบ้านนะคะคุณแม่มาสร้างเรื่องอีกแล้วมาสร้างหนี้ยืมเงินหนูนะคะแย่มากๆเลยค่ะ
ต่อแหล เจอกันเมื่อวันสงกรานต์เมื่อ5 ปีที่แล้วนี่เป็นครั้งสุดท้าย นี่จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ก็น่าจะต้องหล่อ เท่ สมกับเป็นหนุ่มนักเรียนนอก ดีกรีปริญญาโทคณะบริหารมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดอุ๊ยขนาดตอนอายุ 25 นะคะ พี่ชาวียังหล่อขนาดนั้นอะแล้วตอนนี้ 30 ละ <laughs> คิดดูนะคะ ต้อง smart สุขุม หน้าคม อกผายไหล่ผึ่งนมตึงแน่นอนค่ะคุณย่าคุณแม่
ทุกคนครับ เซอร์ไพรส์
ประหลาดใจอ่ะ
ดีใจหัวใจ
พระเจ้า ไหนชาวีบอกว่าจะกลับมันมารืนไงจ๊ะ
นี่ ขนลุกเพราะความดีใจไปหมดเลยค่ะคุณแม่คุณย่า
พอกันเถอะครับ รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมผมจะกลับมาวันนี้ เพราะเธอใช่ไหม
ให้แต่งงานกับอาริยา
คุณย่าทำแบบนี้ทำไมครับ
เป็นอะไรไปชาวี ทำไมจะต้องมาทำหน้าทะมึงทึงใส่ย่าด้วย สิ่งเนี้ย เป็นสิ่งที่ย่าใคร่ครวญและตัดสินใจมาอย่างดีแล้ว
ใคร่ครวญดีแล้วเหรอครับถ้าคุณย่าใช้สมองใคร่ครวญสักนิดคุณย่าจะสำเนียกว่า ผมกับอารยาไม่ชอบกัน แล้วคุณย่ายัง
ถ้าจะพูดกับย่าอย่างนี้ ด่าย่าว่าควายเลยดีไหม ย่าได้ตัดสินใจไปแล้วย่าไม่มีวันที่จะเปลี่ยนความตั้งใจแน่นอน ชาวี ถ้าชาวีรักย่า ชาวีช่วยทำสิ่งนี้ให้กับย่าเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตของย่าได้ไหม
ชาวีค่ะ Good morning ค่ะเนี่ยดีดีนะคะกำลังจะชวนชาวี
หนูจ๊ะ เก้าอี้มีว่างนะ อ๋อหรือว่าเคยชินกับการเป็นเด็กนั่งดริ้ง
ดีดีไหว้คุณหญิงย่าสิคะ <laughs> คุณแม่คะนี่ดีดีค่ะเพื่อนสนิทของชาวีตอนอยู่ที่เมืองนอกนะคะ
สวัสดีค่ะคุณย่าหนูชื่อดีดีนะคะเป็นเพื่อนสนิทของชาวีเขานะคะ
ท่าทางจะสนิทกันมากนะ
เราสนิทกันมากค่ะนี่ถ้าคุณย่ารู้ว่าตอนที่เราอยู่เมืองนอกเนี่ยเราสนิทกันขนาดไหนรับรองเลยว่าคุณย่าจะต้องลอง เอามาอย่างแน่นอนเลยค่ะ จะคิดเองค่ะคุณย่า
ดูจากกิริยาและสำเนียงการพูดจาของหนูแล้ว มันคุ้นๆมาก เกิดในซ่องเหรอจ๊ะ
นี่แรงไหมใช่ไหมคะ
ไม่แรงหรอก หนูอาจจะไม่รู้นะว่าฉันเนี่ยสามารถด่าได้แรงกว่านี้อีกมากรับรองได้เลยว่าหนูจะต้อง ออกมาแน่นอน <laughs> Just kidding นั่นที่อารยา ขยบไป
ไปก่อน
อารยามาพอดี
สวัสดีค่ะ คุณดีดี้
Stop ละครกำลังสนุกแล้วสิ โปรดติดตามได้จาก LINE TV งั้นเพื่อความสนุกที่ต่อเนื่อง ไปชมการแสดงอีกหนึ่งชุดได้เลยค่ะ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอรูปหล่อเป็นฟ้าเด้อบ่นอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถือกกะมงเทงโมเทงมงเทนโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงละลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถือกกะมงเทงโมเทงมงเทงโมเทง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อ